นกขี้ใส่หมวกอะ นกขี้ใส่ ไม่ได้เอามา ลืม ไม่ต้องรีบหนูไม่ต้องรีบโหมันออกเลนขวาเลยว่ะ โอ้โหซิ่งเหลือเกิน ไงเจ้าแกะ มึงอย่ามายุ่งกับกู แม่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  อุ้ยไอตัวนี้มันท้องหรือเปล่า มันอ้วนหรือมึงท้องเนี่ย ฮะ โอ้ย เพื่อนเองอ้วนหรือว่าท้องวะ มานี่แล้วเจ้าปลาบู่ทอง อ๋อ เต็มเลย มันไปไหนกันนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปกันที่คาสสิคคาร์ คาราวานนะครับ วันนี้เราก็จะให้เจ๊ตอบเป็นคนนำทางอีกเช่นเคยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ออกไปไหนแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดแม่งเยอะเหลือเกิน แต่อยู่แต่บ้านทุกวันก็ประสาทจะแดกตายนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาขี่รถเล่นมาหากาแฟกินสักหน่อยนะครับทริปใกล้ๆไม่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เอาหนูไปเลี้ยวไม่ยอมปิด วันนี้ก็คือมาอีกแล้ว ตกทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าขากลับเราจะรอดหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องเป็นทริปเปียกอีกแล้ว นกขี้ใส่หมวกอะ นกขี้ใส่ ไม่ได้เอามา ลืม เออ เอามาปะ เอามาปะ เอามาไหม มันไม่ได้เอามา ลืม แวะซื้อเซเว่นดิ เออ ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อแมสก่อน ลืมครับ ลืมเอาแมสมาเลย ไปซื้อมาให้ด้วย ไว้ใต้เบาะดิ เดี๋ยวยังไม่ใช้ ไปกันต่อนะครับ ใจเย็นหนู เฮ้ย เรียบร้อย แว่นร่วงไปแล้ว แสดงว่ามันใส่กระเป๋าเสื้อแล้วอะแล้วมันก็ไม่รูดซิปนะ ส้มโอลูกใหญ่ๆ ส่วนน้ำอวกาศนะครับ ปิดยาวๆเลยโควิดช่วงนี้ โอ้ยตูดหมู ลาบเป็ดชัยนาท นครสวรรค์เลี้ยวซ้ายกรุงเทพจะขี่ตรงไป โอ้โหโค้งดีจังเลย ไม่ต้องรีบหนูไม่ต้องรีบโหมันออกเลนขวาเลยว่ะ โอ้โหซิ่งเหลือเกิน ถึงแล้วนะครับคาสสิคคาร์ คาราวาน เฮ้ย คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยมีคนนะเนี่ย แต่รถเยอะอะ มีสัตว์เต็มเลยอะ ว่าไงน้องห่าน อะไรนะหิวเหรอ โอ้น้องหมูอืม จมูกเยิ้มเลย ออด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  ทำไมกินนมเลอะเต็มหน้าไปหมดเลยเหรอ นี่เลยน้องแกะ เฮ้ยตรงกลางคืออะไรอ่ะมันเล็มอะไรอยู่อ่ะ ไอ้ตรงกลางมันคืออะไรวะ ที่ฝนลิ้นเหรอ เออมันเลียใหญ่เลยอ่ะ ว่าไงเจ้าแกะ มึงอย่ามายุ่งกับกู แม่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  อุ้ยไอตัวนี้มันท้องหรือเปล่า มันอ้วนหรือมึงท้องเนี่ย ฮะ โอ้ย เพื่อนเองอ้วนหรือว่าท้องอะ พุงย้อยเชียว
มีแฟนเฟซปะ
ไม่มั้ง ก็เลย
ร้อยไหน
เบะ อือหือลองกินได้เลย ต้นดูมันพยักหน้าเนี่ยขอหน่อย โหปากเยอะมาก อือหือหิวมากเลยชินะ
เอ้ยไม่ใช่แม่มันบ้างเหรอ
แม่มันเหรอ
ไม่ดิมันก็ต้องเป็นแม่ลูกกัน
สันคอ นี่ไงสันคอที่เรากินกัน เฮ้ยห่าต่อไปกูกินมั่งสิไปดูม้าดีกว่า หวัดดีเจ้ามนุษย์ อี โอ้กำลังอร่อยกันเลยเจ้า ปลาเต็มเลยอ่ะ เขามีเบ็ดให้เช่าปะ จะตกไปต้มยำ
ไอ้เชือกบาปกรรม เออเราอยากขี่ม้า
หวัดดีเจ้าปลา
เออเราอยากขี่
อาปากพังงาบพังงาบนะ
ต้องขึ้นโต๊ะ
ดูสิ
อยากขี่ม้า
เธอจะขี่เหรอ ไงดูน้องเขาขี่ก่อน
อยากกินสเต็กอะ
กินข้าวเหรอ
ข้าวไหม
มีอะไรบ้างอ่ะ
กินไหมล่ะ กินไหม
กิน กินอะไร
เก่ง
สเต็ก
สเต็กเก่ง
สเต็กแกะ มาแล้ว ข้าวเทอริยากิไก่แล้วก็โกโก้ น้องเธอเป็นอะไรเนี่ย
สุปเห็ด
ซุปเห็ด สเต็กแกะ ใช่แกะเหรอ นั่นล่ะ ใช่แกะเหรอ แกะหรือหมู แกะแม่แม่ นี่เป็นการขี่ม้าครับ หมูขี่ม้า มันน่าจัดอะ
ข้างนี้ข้างนี้ขาเข้าหน่อย
อะไรอ่ะ
มองไม่เห็น
อืม
เอออยากถ่ายรูปกับปลา
สนุกปะขี่ม้า
ว่าเรากลัวมันดึกดักดึกดักดึกดัก
เหมือนขี่ช้างปะ เพราะว่าช้างโยกกว่าปะ
เออช้างโยกกว่าแต่ม้าแบบดึกดักดึก
ไม่ขี่ได้ปะ
เราถามพี่เขาว่ามันเคยพยศไหมเขาบอกไม่เคยเราก็เลยรอด
อ่ะ อ๋อ เอามาให้ ยังไม่หมดนะซื้อมาสองถุง
ซื้อให้ทีละนิดก็ดิ
มานี่แล้วจ้าปลาบู่ทอง อ๋อ เต็มเลย มันไปไหนกันนะ กินให้ท้องแตกตายไปเลย ขี่ประมา
ไม่เอาแล้ว